หูคนเยอะซะด้วย เที่ยววันนี้กูเล่นบอกตรงๆนะแปลกมากเลย โอ้โทกันสุดที่รัก แบบนี้ฉันก็ได้ที่หนึ่งแล้วสิ รอที่หนึ่งเลยนะ เจอมันแล้ว
Team Wipeout.
พอฉันเอาจริงในก็เป็นซะแบบนี้อ่ะโอ้ โอ้โห มึงดูดเลือดให้กูสามมึงดูดเพื่ออะไร ดูดเลือดดูดสาม มันเจ็บหนักก็ตัวเนี้ย ตายยังไงไงก็ตายเอาก็พูดอ่ะ นั่นไง หุย โอ้เหรียญอยู่ขวามือนี่เลยโอ้ มันหนีแล้ว วู้ฮู้เกิดแล้ว ฉันเกิดแล้วนะผมสาบานว่าผมโสดข้ามปีทุกปีโอ้โห สู้ๆครับน้องพี่ก็เหมือนกัน พี่ก็ไม่เคยมีแฟนนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยโสดอยู่ โสดจริงอยู่แล้วนะพี่ ตั้งแต่เกิดมายังไม่มีแฟนเลย ยังไม่เคยจับมือใครแล้วก็ยังไม่เคยแบบอะไรกับใคร อู้ตกเลย เหมือนพี่ซะด้วย เหมือนพี่ซะด้วย เสียงหูฟังเบามากเลยนะ ขอปรับไปนะ พี่ก็ปรับร้อยแล้วนี่หว่า เดี๋ยวพี่กำลังซื้อสายมานะเพราะว่าพี่จะต่อเป็น2จอ โอ้ วันนี้พี่จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ดูทรงก็ไม่น่าได้ที่หนึ่งอะเล่นมั่วมากเลยวันนี้ ทำไมคนดูมันชอบถามกันตั้งค่ากันนะ พี่ก็ตั้งค่าเดิมๆนะ อยู่ไหนวะ โอเค ตั้งค่าคือแบบว่าพี่ก็ตั้งแบบเหมือนเดิมนะ มันมาแล้วมันไปแล้ว โยโย่มิตี้ใหม่เข้า หรือว่ามึงยิงวะ
กูยิง
ที่เป็นโซเนียนะ โอ้โห เอาซะกูหลอนเลยชิบหาย เอาสองยาวมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ เนี่ยพอผมจับซองยาวแล้วจะมีใครไหวกับผมไหมเนี่ย
ตรงนี้โต้ตอบได้
เปิดตู้ดีกว่า ไอ้นี่มันเล่นซองยาวไม่เป็นเล่นไม่เป็นก็ไม่บอก จะได้เล่นให้ โอ้โห พี่ก็ต้องสอนเล่นละ แต่ฉันเนี่ยจะเล่นให้เจ้านะถ้าเจ้าเล่นไม่เป็น
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย โอ้ยไม่เจอคนเลยเจอก็ตาย พี่ก็ได้2 คิวนะ2 คิวอยู่ละ2 คิวเป๊ะๆไม่มีขาดไม่มีเกิน
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เปิดตู้ก่อนเหรอ ตู้ดีกว่า เจ้าอยากหัวแตกบ่ เดี๋ยวเชือดไก่ให้ชินีดู เฮ้ยมันใบ้ไม่โดนใช่ปะ
แม่งมีตัวโค้บไว้
อยู่ไหนวะตัวโคบมันอะ ก้อนหินปะ โอ้เหตุไม่มีเลย หนีแล้วชัวร์
บนราคาเหี้ย
เดี๋ยวกูเอากอซ่าแม่งเลย เดี๋ยวได้แดกกอซ่ากูเนี่ย ต่อตัวปะ วิสกา3
เสียทิ้งไอ้เหี้ย
เย้สกา3ไปเลย let's go โอ้ขวามือมีรถมา ไหนอะ ไม่ใช่ขวาดิซ้ายมั่วไปหมดเลยกูเนี่ย
หลังไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนนะ อ๋อในตู้เหรอ ดาว
Triple kill.
มาเหลือตัวเดียวละ ล่อแม่งเลย โอ้โหขับรถหนีอ่ะ เออ ตามไม่ตามไม่ได้นะต้องตาม มั่วจัดเลยขับรถหนี ตามดิตามไปแล้ว มันมีคนยิงเก็บเสียง มันมีคนยิงเก็บเสียงอ่ะ โอ้โห ปืนมันแรงจังวะ กูก่อสี่นะ
เมื่อสี่มึง
ดาว ลุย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  ไม่รู้ว่าเพื่อนมันอยู่ไหนนะ
Team Wipeout.
อย่าโลกอย่าโลกขอร้อน อย่าโลก ทำทรงเปิดเขา ขอซื้อของแป๊บนะ ถ้ามึงก็ต้องกลับมาตรงนี้อยู่ดีกูบอกให้
Team Wipeout.
เลือดมือนี่กี่ล้านวะบอกตรง เลือดเยอะจัดเลย เอาซองยาวกดเกือบไม่ตาย5 คริว หลับแล้วแต่ก็กลับมาได้อะตานี้ ที่หนึ่ง
Team Wipeout.
ตาย